สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พัชนี
ฮะ เป็นอะไรจะไปต่อยมวยชิงแชมป์
วันนี้ผมจะเชิญชวนพี่พัชนีหาเรื่องกับคน
<laughs>
พูดเรื่องนี้วันนี้นะฮะ
ฮะ
สงสัยจะมีศัตรูเพิ่มมาอีกเยอะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้แหละ
<laughs> หาเรื่องให้พี่ไปทะเลาะกับใคร
เพราะหัวข้อประเด็นนี้นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่เรากำลังพูดทั้งหมดก็คือเรื่องเกี่ยวกับจริตของพุทธศาสนามี6จริตด้วยกันนะฮะท
อืมอืม
ี่เราพูดเกริ่นไปก่อนนะนี้ก็
อืม
มีราคะจริตนะฮะ
อืม
โทสะจริต
อืม
โมหะจริตนะฮะแล้วก็วิตกจริตผ่านไปแล้ว4จริต
อืม อืม
หรือเหลืออยู่2จริตด้วยกัน2 จริตด้วยกัน
อืม ค่ะ
และจริตเรื่องนี้นะฮะ พูดดีๆนะพี่พัชนีนะ พูดไม่ดีนี่นะครับ หาเรื่องคนเลยครับ เรื่องที่เราจะพูด ก็คือ
อะไร
ศรัทธาจริตนะครับศรัทธาจริตนะครับ
อืม
มันก็บอกเลยครับศรัทธาจริตนี่นะฮะ
ค่ะ
คนไทยนี่นะว่ากันว่านะฮะหลายๆอย่างนะค่านิยมหลายๆอย่างนะแล้วก็อะไรแล้วแต่นะฮะคนไทยนี่เขาว่ากันว่านะครับ
ค่ะ อืม อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างจะศรัทธาจริตเยอะพอสมควรเลย นะฮะใช่ไหมฮะเขาว่ากันนะครับเขาว่ากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคนศรัทธาจริตนี่คือ จะเอาความเชื่อนี่นำเหตุผล
อืม
นะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งแม้กระทั่งเขาจะมีคำพูด ซึ่งชอบเป็นคำพูดที่สะกดจิตสะกดวิญญาณของคนไทย
อืม
เช่นคำพูดที่ว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อืม
ไหมฮะ
ค่ะ
คำนี้รุนแรงมากพอเราไม่ เราไม่เชื่อนี่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยหงอยครับหงอย
อืม อืม
ไม่ใช่อย่าลบหลู่นะฮะ
อืมอืม
ซึ่งผิดกับสไตล์ของพี่พัชนีนะฮะ
อืม
ของพี่พัชนีนะครับศาสตร์ทางลายมืออะไรต่างๆนาที่พี่พัชนีพร่ำสอนแล้วก็ต้องเขียนเป็นตำรานี่นะฮะ หัวใจหลักคือ ไม่จำเป็นต้องเชื่อ
ค่ะ
เชิญมาท้าพิสูจน์เลย
อืม
ถ้าคุณไม่เชื่อเชิญท้าพิสูจน์นะครับมันต้องพิสูจน์
ค่ะ
ไม่ใช่คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันควรจะเปลี่ยนแปลงควรเปลี่ยนแปลงว่า ไม่เชื่อ
ต้องพิสูจน์
เชิญต้องพิสูจน์นะครับก็เรียกว่าแต่พูดก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะผมก็ปากสั่นๆนิดหนึ่งเพราะพูดไปแล้วเดี๋ยวจะ
ค่ะ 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 เพราะพี่ไม่ได้พูดพี่นั่งฟังอย่างเดียวยังไม่ได้พูด <laughs> พี่ไม่ได้พูดพี่นั่งฟังค่ะค่ะตลอด
เอา
พี่คนที่พูดมาทั้งหมด
อันนี้ผมหาเรื่องตัวเองเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วพี่นั่งฟังเฉยๆยังไม่ได้พูดเลย
ตายแล้ว อย่างนั้นเดี๋ยวผมโยนไปที่พัชนีแล้วกัน
อ่ะฮะ
เรื่องศรัทธาจริตนะฮะ
ค่ะ
จุดแข็งมันก็ดีมันมีข้อดีนะเนี่ย
อืม
จุดแข็งของศรัทธาจริตนี่จะเป็นคนที่เป็น คนที่ศรัทธาจริตนี่โดยทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
จะมี character ของผู้นำจะมีความมุ่งมั่นมันมีความเข้มแข็งในจิตวิญญาณไง
อืม อืม ค่ะ
มันมีความเป็นผู้นำทุกคนนะถ้าเป็นคนที่มีศรัทธา จริงหรือไม่จริงหรือไม่จำเป็นต้องนั่นนะแต่ถ้าเขาศรัทธาตรงนี้จริงๆนะ ความเชื่อของเขาอ่ะมันจะนำคนอื่นๆตามมาเป็นพวนเลยนี่คือพลังของศรัทธา
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ผู้นำคนไหนที่ไม่มีพลังศรัทธานะฮะ
ค่ะ
ไม่มีพลังศรัทธาในตัวเองนะฮะยากมากที่จะนำคนอื่นได้นี่คือข้อดีของศรัทธาจริตนะครับมันจะมีความหนักแน่นนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมพูดลักษณะนิดหนึ่งนะฮะแล้วจะ
อืม ค่ะ
ดูว่าในศาสตร์วิชาทางลายมือนี่
ค่ะ
มันสามารถที่จะบ่งบอกหรือบ่งชี้ลักษณะตรงนี้ได้หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ส่วนจุดอ่อน ของศรัทธาจริตก็อย่างที่เห็นแหละครับมันก็จะเป็น
ค่ะ
คนที่แบบอาจจะแบบงมงายนะฮะ
อืม
เขาเรียกอะไรพอถ้าเชื่อตามใครแล้วก็จะแบบตามนั้นเลยเหตุผลเราไม่ต้องว่านะฮะ
อืม ค่ะอืม
นะครับ นี่แหละฮะโดยจุดอ่อนตรงนี้นะฮะอ๋อ
คนระดับบริหารก็สามารถเป็นศรัทธาจริตได้
เออ
นะคะคนระดับไหนก็ศรัทธาจริตได้ถ้าเขาเชื่อใครแล้วเนี่ย
เออจริงจริงจริง จริงจริง
ไม่ว่าคุณจะเรียนสูงแค่ไหนระดับสูงแค่ไหน เป็นใหญ่เป็นโตแค่ไหนคุณก็ยังหลงเชื่อได้
โอ้โห โอ้โหพี่พัชนีพูดนี่ผมบรรลุเลยนะเพราะหลายๆทีเราจะงงนะบางทีหลายๆอย่างนะเราจะคิดว่าต้องคนระดับแบบหมายถึงว่าไม่ค่อยมีภูมิความรู้มาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียนไม่สูงนี่จะเป็นคนงมงาย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถเรามักจะคิดอย่างนี้แต่พอไปดูจริงๆแล้วครับปรากฏว่าโอ้โห
ค่ะ
เป็นด็อกเตอร์เป็นนายแพทย์อะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
มีหลายคน
ค่ะ
เขาเชื่อได้ยังไงเขาเชื่องมงายเนี่ยนะเชื่อแบบว่า
อืม
บางคนเชื่อเป็ดกุ้งเป็ดกู้ก็มี เอาจริงๆไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะแต่ว่ามีจริงๆผมก็เอ๊ะเขาเชื่อได้ยังไง แล้วพอมันมีหลักฐานมาแล้วไม่ใช่ก็ไม่เห็นไปยอมรับเขาก็จะมีเหตุผลเขาบิดพลิ้วไปเรื่อยเป็นเรื่องอื่นเป็นตรรกะของวิชา
อืม
มันเป็นนี่พี่เป็นพูดนี่ใช่เลย
อืม
ก็คือจริงๆแล้ว ทางลายมือนี่มันไม่สามารถบอกได้เลย
มันได้ทุกชนชั้น
มันเพราะแบบนี้มันเป็นไม่ได้ทุกชนชั้น
อ่า ได้ทุกชนชั้นนะคะได้ทุกชนชั้นทีนี้ถ้าตามหลักพระพุทธเจ้าแล้วก็คือต้องพิสูจน์
อืม อืม ครับครับครับ ต้องพิสูจน์
ต้องพิสูจน์ นะคะเขามาถ่ายรูปเปรตเปิดอะไรมันมาจากไหน
อืม
วิ่งเข้าไปดูหลังโลงวิ่งเข้าไปดูให้มันลึกเข้าไปอีกมันมาจากไหน
อืม
มันมายังไงรูปมันออกมาได้ยังไงมันก็ต้องเจอ นะคะค่ะ
อ๋อนี่คือ
ถ้าจะหล่นมาจากฟ้าเนี่ยมันก็จะต้องหาสาเหตุไม่ได้
ครับ
ถ้าคนทำมันเข้าไปเถอะคุณเข้าไปข้างหลังเดี๋ยวก็เจอ
อืม
นะคะ ฉะนั้นต้องเชื่อพระพุทธเจ้า
ครับ
นะคะทำไม พี่ถึงจะใช้คำว่าศรัทธาก็ได้
ครับ
นะคะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้ใครเชื่อนะ
อืม
ให้พิสูจน์
เออนะฮะเพราะว่าอันนี้พี่ไม่ได้พูดตรงนี้ก็ดีนะฮะ
ค่ะ
ในตำราที่เขาว่าคนศรัทธาจริตนะฮะ
ค่ะ
วิธีแก้นะที่ทางที่เขาบอกมาที่เขาจะเน้นเรื่อง
ค่ะ ค่ะพิสูจน์
หลักของกาลามสูตรนะฮะกาลามสูตรก็คือว่าไอ้ความไม่เชื่อสี่ประการนะฮะมีไม่เชื่อแม้กระทั่งเหตุผลด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่เชื่อแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าพูดเอง
อืม
นะฮะคือไม่เชื่อไปอ่านเพราะว่า ไม่เชื่อไม่เชื่อนี่คือว่าไม่ใช่ปฏิเสธนะฮะ
ค่ะ
แต่อย่าเพิ่งเชื่อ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 หลักการมาสูตรหลักการมาสูตรจะช่วยคนที่มีศรัทธาจริตได้เยอะมาก
เอาอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
ถ้าอยากจะรู้ว่าธรรมะของพระพุทธองค์เป็นวิทยาศาสตร์หรือไม่
ครับอืม
คุณปฏิบัติสิ คุณปฏิบัติ
ต้องพิสูจน์
คุณปฏิบัติและก็นั่งสมาธิให้ลึกลงไปเลย
อืม
คุณพยายามทำให้ได้อยู่ในเขาบอกให้ถือศีลอยู่ในศีลในธรรมคุณก็อยู่ในศีลในธรรม
อืม
แล้วลองพิสูจน์ดูคุณนั่งสมาธิให้ลึกลงไปเลย
ครับ
เดี๋ยวคุณรู้เอง
อ่า
คุณรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
ถ้าเราพูดคุณก็ไม่เชื่อ
อื
แล้วคุณก็จะบาเปล่านะคุณต้อง
ม อืม
ปฏิบัติด้วยตัวเอง
เอาอย่างนี้แล้วกันครับ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่เชื่อว่าพี่พัชนีดูลายมือได้
ค่ะ
แม่น นะฮะขอให้มาพิสูจน์
ย้อนอดีตเลยระหว่างที่ระหว่างที่ดู
ถ้ามาดูกับพี่พัชนีอันแรก
เอาเทปอัดเลย
เอาเทปมาอัดนะฮะ
ต้องให้อัดทุกคนค่ะ
พี่พัชนีจะเตรียมพร้อมให้พิสูจน์
ค่ะ
ด้วย
คุณจะย้อนช่วงไหนเชิญ
โดยใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
นะฮะ
วิชาการ
อัดเสียงไว้เลย
ค่ะ
นะฮะ
คุณอัดนะไม่ใช่พี่อัด
อ่า
ให้คุณอัดเอาไปฟังมือถือคุณก็อัดได้นี่นะ
ครับอัดไปพอปุ๊บถ่ายเลยย้อนอดีตก่อน
ค่ะ พี่จะไปเพราะเขาคุณอัดหรือยังอัดแล้วอ่านลายมือคุณนี่นี่นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่พศอะไร
ถ่ายอนาคตถ่ายอนาคตใช่ไหม
แล้วก็ทายขณะนี้ก่อน
ถ่ายขนาดนี้
ขณะนี้
ครับ
พี่ต้องถามแน่นอนว่าคุณทำราชทำเงินเดือนหรือทำธุรกิจเพราะธุรกิจกับเงินเดือนจะอ่านไม่เหมือนกันวิกตอรี่ขึ้นที่
ครับ ครับ
เนินอาทิตย์ขึ้นที่เสา
ครับ
ถ้านักธุรกิจถือว่างานของคุณประสบความสำเร็จได้ทั้งเงินแล้วเครดิต
ครับ ครับ
ลูกค้าสินค้ายอมรับแต่ถ้าทำงานหมายถึงการเลื่อนตำแหน่งมันจะมองงั้น
อืม ครับมันจะมีจุดแยก
จุดแยก
ซึ่งจะพี่ไม่ได้จะถามน้อยมากนะฮะ
ไม่ถามแค่นี้แล้วเสร็จแล้วก็อ่ะ งานของคุณที่ทำเนี่ยเพิ่งย้ายมานี่2 เดือนนี่
อืม
ย้ายมาแล้วตอนโดนไปดองนะเนี่ยเซ็งอยู่เหมือนเมื่อ3
อ่า อ่า
ปีที่แล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะย้อนอดีตอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับให้พิสูจน์ตรงนั้นเลย
นะคะ พิสูจน์ตรงนั้น
นะครับ
แล้วเมื่อดูเสร็จแล้ว
ครับ
นะคะพี่ก็จะบอกว่าอ่ะ เมื่อสมมุติว่าคนมาดูปีที่แล้วนะคุณดูในปีพศ62 ดูตั้งแต่สมมติพฤษภาปี 62เนี่ย
ครับ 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 ครับ
ไปจนถึงให้สิ้นสุดที่ปลายปี
อืม
ถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นมาเอาเงินคืน
ครับ อ
แต่ถ้าดีขึ้นลูกค้า20คนนะ
ืม อ
ไม่ต้องเอาอะไรมาฝากแนะนำลูกค้าให้พี่20คนเท่านั้นเอง
ืม ครับ ครับ
ใช่ไหม
แฟร์แฟร์นะครับ
แฟร์ถ้าไม่ดีขึ้น
นะครับ fair play
ถ้าไม่ดีกว่านี้
แล้วที่อยากเชิญชวนมาพิสูจน์อีกทีก็เรื่องของการเรียนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เชิญมาเรียน วันที่3มีนาแล้วก็ 2 มีนา
ค่ะวันอาทิตย์ที่3และวันเสาร์ที่2 นะคะ
เป็นคอร์สวันที่3แล้วก็คอร์สวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็คอร์สวันเสาร์
วันเสาร์เพราะศิษย์เก่าจะมาเรียนเยอะ
ครับ
นะคะอาหารการกินเราพร้อม
ครับ ครับซึ่งขอเชิญชวนว่าต้องรีบสมัครนะฮะอย่า
ค่ะ
ไปแบบนู้นใกล้ๆสักประมาณ กุมภา ถึงค่อยสมัครนะฮะเพราะว่าถ้า
อ๋อ คงการันตีได้ว่าไม่ถึงกุมภาแน่นอนค่ะไม่ถึงค่ะ
เต็มแล้วก็คือเต็มนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวก็เต็มแล้วค่ะ
นะครับ นะครับเรียกว่าก็ขอเชิญชวนเพราะพอมาเรียนแล้ว ถ้า
คุณไม่ต้องดูหมอตลอดชีวิตและไม่ต้องกลัวโดนใครหลอก
อืม อืม
เพราะเวลามาเรียนปุ๊บพอวัดมือเสร็จแล้วให้เก็บแพทเทิร์นไว้เป็น100
ครับ
ใบเลยแล้วหลังจากนั้นอยากจะหยิบขึ้นมาดูเมื่อไหร่ดูถ้าดูแล้วไม่เข้าใจกลับมาถามอาจารย์พัชนีไม่ต้องเสียเงินตลอดชีวิต
อืม ครับอาจจะอันนี้คือดูตัวเอง
ดูตัวเองด้วยนะคะ
แล้วก็สำคัญคือ พอเอาไปถ้าเกิดข้ามแข้งนะแล้วก็อยากจะไปประกอบอาชีพ
ค่ะ
ทำได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเรียนครบคอร์สแล้วก็เรียนอย่างมุ่งมั่นเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรียนไปหลับไปอย่างนี้ไม่ไหว
ไม่หลับอะค่ะ
นะฮะแต่ว่าหลับผมรับประกันนะครับเพราะว่าพี่พัชนีตอนมาเรียนนี่นะฮะ หลับไม่ลง นะพี่พัชนีจะมีแบบมีเขาเรียกว่ามีโจ๊กมีตลกมีอะไรพวกนี้
ต้องตลกค่ะต้องตลก
เล่าตลอดแล้วก็ขำๆนะฮะ
หัวเราะเฮกัน
ถ้ายังหลับอีกพี่พัชนีก็อาจจะนะฮะใช่ไหมฮะ
<laughs> ทำอะไรฮะ <laughs> เบ่งกล้ามมา
ฮะ นะครับปลุกออกกำลังกาย พี่พัชนีเข้าใจว่าอะไร
<laughs> แต่นี้คุณเก่
เข้าใจว่าอะไร
<laughs> งการที่นะคะการที่มาเรียนเนี่ย
ครับ
ลายมือเนี่ยในคนในห้องเรียนเนี่ยจะถูกจับฉลากขึ้นมาเป็นบางคน
ครับ
แล้วเราจะอ่านแล้วท้ากันในห้องเลย
อืม
คุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้งี้ย้อนอดีตไปอย่างนี้ให้คนในห้องได้เห็นแม้กระทั่งพี่ไปบรรยายสมัยก่อนเนี่ยที่หอประชุม
ครับ ครับ
ใหญ่ของเบญจรัตน์
ครับ
หอประชุมพระจอมเกล้าพระนครเหนือพี่ขึ้นบรรยายหลายครั้งมากพี่ก็จับลายมือแล้วก็พิสูจน์กันตรงนั้นเลย
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ได้นะคะให้เห็น
ครับ มา แล้วเรียนสนุกแน่นอนนะฮะไม่ใช่ว่าเรียนแบบง่วงๆเรียนสนุกและได้ความรู้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่สนุกพี่นี่ก็จะ เปิด ถ้าออกกำลังกายถ้าออกกำลังกาย
ไม่เปิดหรอกว่า
<laughs> ไม่เปิดนะฮะ
งานยุ่งงานยุ่งไม่
เปิดป้าบ้าป้าบ้าแหมนะฮะ
โอเค
แล้วก็สำหรับท่านที่แบบว่าเฮ้ยไม่มีเวลาจริงๆเชิญชวนให้มาศึกษาจากหนังสือนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ท่านแบบว่าโอ้โหได้รับความรู้แบบว่าเต็มเปี่ยม
แล้วไปทายเลย
นะฮะ
ไปทายคนอื่นใน
ขายได้ด้วยนะหลายๆคนแบบว่า
เอาทายเลยทายพื้นฐานนะแต่ไม่ได้ทายจุดอายุได้เลย
ครับ ครับ
แนวทางชีวิตคนนี้อนาคตต่อไปมันจะรวยนี่หว่ามีโอกาสรวย
ครับ
คนนี้คุณจะไปอาชีพไหนมันในนี้มันจะบอกได้หมด
นะครับทั้งหมดทั้งมวลขอเชิญชวนนะครับไม่เชื่อต้องพิสูจน์นะครับ
ใช่
ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ดูนะครับแล้วท่านจะค้นพบว่าเฮ้ยมันมีศาสตร์ที่แบบ
ค่ะ
ลึกลับแล้วมันได้ผลขนาดนี้เหรอนะฮะนี่แหละครับขอเชิญชวนเลยก็เรียกว่าเชิญชวนนะเชิญชวนที่จะมาพิสูจน์นะครับพิสูจน์ครับ
ค่ะ แต่คงไม่ถึงเดือนกุมภาหรอกนะคะก็คงจะเต็มนะคะคงจะเป็นเดือนนี้แหละ
ครับ
นะคะถ้าต้องการมาดูลายมือกับดิฉันนะคะก็ตอนช่วงนี้เสาร์อาทิตย์ยังว่างเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอะไรเนี่ยนะคะโทรนัดมาได้เลยวันหนึ่งไม่กี่ท่านเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ ต้องโทรมาก่อนนะจะมาเดินเข้ามาดูทันทีไม่ได้นะฮะ
โทรมาก่อน อ๋อไม่มีค่ะไม่มีนะคะเพราะว่าเราไม่ดูวันหนึ่งหลายคน
ครับ
นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 0845279000 0845279000 หรือ 0812574369 0812574369 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องซื้อหนังสือ เรื่องดูลายมือจองได้ที่เบอร์นี้ แต่ท่านโทรเข้ามาแล้วสายไม่ว่างหรือไม่มีคนรับ ท่านโทรมาแล้วขอให้ติดเลยนะคะแล้วก็ท่านวางหูไปเลย
ครับ
เดี๋ยวเขาโทรกลับทุกสายนะคะ
ครับ
บางทีวันพระเขาไปถือศีลมั่งอะไรมั่งอะไรเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ถ้าเผื่อไม่ติดจริงๆ ก็โทรเข้ามาหาเบอร์ดิฉัน 0861288000 0861288000 ทั้งหมดนะถ้าโทรไม่ติดท่านวางสายเลย
ครับ อืม
เดี๋ยวมีตัวแดงขึ้นนะคะ
อืม
ทั้งดิฉันและกหนูไข่จะโทรกลับหาท่านนะคะ
อืม
ไม่มีปัญหาโทรกลับทุกท่านค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนนอนวันนี้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่หมกมุ่นอยู่ในใจในสมองออกไปให้หมด
ครับ
ภาวนาบทไหนภาวนาไปเลย อย่าลืมคาถาเงินล้านนะจำไม่ขึ้นใจก่อนนอนนะคะภาวนาบทอื่นก่อนนะโมตัสสะอะไรก็ได้ และภาวนาคาถาเงินล้านจนกระทั่งหลับไปเลย
ครับ
แล้วตื่นขึ้นมาท่านจะโชคดีเกิน
อืม
ความคาดหมายนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะ บุญกุศลที่ดิฉันได้ทำแล้วทุกภพทุกชาติ และจะทำต่อไปในชาตินี้ ขอแบ่งให้ทุกท่านได้รับผลบุญนั้นได้เท่ากับที่ดิฉันได้รับนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จขอบคุณค่ะ
อืม สวัสดีครับแกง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 